ประกันรถยนต์วิริยะรายเดือน2บวกคุ้มครอง 30 วัน ต้องการทำที่ไหนทำยังไงมาดูเลยครับ อย่างแรกมาที่เว็บนี้นะครับ 724team.com นะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ประกันรถยนต์รายเดือน2บวกจากวิริยะนะ ราคาแค่ 650 บาทนะครับ หน้านี้นะครับจะมีรายละเอียดไว้ให้ดูเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับ คุ้มครองอะไรบ้าง คุ้มครองจำนวน 30 วันนะครับ ถ้าเราไม่ทำต่อเนื่อง ระบบก็ไม่ได้เก็บตังค์ต่อเนื่องนะครับ ก็คือจ่ายครั้งเดียวคุ้มครอง 30 วันเนาะ เป็นรถชนรถนะครับสำหรับ2บวกเนี่ยจะคุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วยนะครับ ทุน 100,000 นะ ซ่อมรถเรา 100,000 ซ่อมคู่กรณี 1 ล้านนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับหรือว่าต้องการทำเนี่ยลูกค้าสามารถทำออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็คือกดข้อมูลกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลออนไลน์สแกนจ่ายได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะครับ อยากให้ทำให้นะครับ ก็ได้เลยนะ กดติดต่อผมตรงนี้ได้เลยนะครับ สอบถามทางไลน์นะ จะโทรมาก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าทักมาถามทางไลน์เลยก็ได้นะครับ ผมทำให้ได้เลยนะครับ นี่เบอร์โทรผมอยู่ตรงนี้นะครับ 0819844858 สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่ากลัวจะหลอกนะครับ สามารถเดินทางมาทำที่บ้านได้นะครับ เอกสารที่ใช้เนี่ยจะใช้แค่สำเนาทะเบียนรถอย่างเดียวนะครับ สำหรับรถอายุที่ไม่เกิน 15 ปีนะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับรถอายุเกิน 15 ปีนะ หรือว่าต้องการทำเป็นประกัน3บวกก็มีเหมือนกันนะครับ ของวิริยะรายเดือนเนี่ยจะมีประกัน3บวกด้วยนะครับ เอกสารที่ใช้สำหรับ3บวกนะครับสำเนาทะเบียนรถสำเนาบัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วก็วันที่ต้องการให้เริ่มคุ้มครองนะครับ ส่งเอกสารทางไลน์แอดได้เลยนะ ทางนี้นะครับเนี่ยทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกของเรานะครับ เช่นสมมุติว่าต้องการทำ30 วัน3บวกนะ ทุน 100,000 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 543 บาท แต่ว่าถ้าเป็น2บวกนะครับ อายุไม่เกิน 15 ปีเนี่ยสามารถทำ2บวกได้นะครับ ก็ราคาแค่ 650 ต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับกรมธรรม์ส่งให้ทางไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยยังไงเนี่ยทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ